พระคุณพระเจ้า แสนอัศจรรย์
เรามานมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงและนึกถึงองค์พระเยซูคริสต์มาประสูติในโลกนี้เพื่อเราจะได้รอดพ้นจากการถูกพิพากษารอดพ้นจากบาปแล้วเพราะเรารับเชื่อแล้ว แต่คนที่ข้างๆเราที่ยังไม่เชื่อเราก็จะได้บอกเขาด้วย พี่น้องทุกคนในคริสตจักรพันธกิจเสรีมีใจร้อนรนที่เป็นตัวอย่างที่ดี ฉะนั้นให้เรารักษาไว้ทุกๆปีแต่สิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือพระวาทะของพระเจ้า ที่ควบคู่กับกิจกรรม จะเป็นร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าหรือพระวจนะของพระเจ้าสองอย่างนี้สำคัญที่สุดในชีวิต แม้แต่การประกาศก็ต้องยึดสองอย่างนี้ ขอบคุณพระเจ้าที่จากนี้ มีดนตรีในหัวใจ แต่ขอให้มีพระวาทะในหัวใจเนี่ยเพื่อจะสู้โลกได้หน่อย วัยรุ่นหนุ่มสาวมีใจร้อนรนที่จะนมัสการพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า โอกาสที่เราจะนมัสการพระเจ้าแบบนี้เนี่ยมีน้อยมากรวมทั้งทั่วโลกเพราะว่าโบสถ์นี้ผสมปนเปกันทุกอย่างเลยลืมพระคำของพระเจ้าไปเพราะว่ากิจกรรมมันเยอะ ขอให้ทำเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าเพื่อนำคนมาถึงที่รอดโดยกางเขนนั้น ในพระคัมภีร์ ข้อที่38ในกิจการบทที่13บอกว่าเหตุฉะนั้นพี่น้องจงเข้าใจเถิดว่าพระองค์นั่นแหละได้ประทานการยกความผิดแก่ท่านทั้งหลายขอบคุณพระเจ้า ข้อ39บอกว่าโดยพระองค์นั้นทุกคนที่เชื่อจะพ้นโทษได้ทุกอย่าง พ้นโทษทุกอย่างไม่มีใครกล้าพูดได้อย่างนี้นอกจากองค์พระเยซูคริสต์ เรามั่นใจไหมว่าที่นั่งที่นี้เนี่ย หมดคดีแล้วอาเมนไหมครับ
Amen.
คดีอะไรรู้ไหมครับคดีความบาปของเราหมดแล้ว เราไม่ต้อง มีคดีแล้วเพราะพระองค์บอกว่าไงครับข้อ39โดยพระองค์นั้นทุกคนที่เชื่อพ้นโทษทุกอย่าง ผมขอบคุณพระเจ้าเวลาไปประกาศเนี่ยผมหมดคดีแล้วไม่มีคดีคุณจะมาจับผมไม่ได้ จะมาเรียกตำรวจจับผมทำไมครับประกาศผมหมดคดีแล้วไม่มีคดี นะครับมีแต่ว่าไงครับมีแต่ใช้หนี้องค์พระเยซูคริสต์เท่านั้นเอง ไม่มีหนี้ในโลกมีแต่หนี้องค์พระเยซูคริสต์อาเมนนะครับ
Amen.
ขอบคุณพระเจ้า ซึ่งจะพ้นไม่ได้โดยธรรมบัญญัติของโมเสส บัญญัติของโมเสสนั้นมันเป็นกฎหมายของมนุษย์แต่เวลานั้นถ้าโมเสส เขาลงมาจากเขาซีนายแล้วจงเชื่อเขาเพราะว่าวาระนั้นต่างจากวาระนี้ ถ้าวาระนี้แล้วยังไปเชื่อโมเสสอันนี้แสดงว่าผิดฤดู ฤดูเกี่ยวข้าวก็ต้องเกี่ยวข้าวไม่ใช่ไปปลูกมะม่วง ฤดูปลูกลำไยก็ควรจะปลูกลำไยไม่ใช่ไปปลูกต้นมะพร้าว ขอบคุณพระเจ้า การดำเนิน ชีวิตคริสเตียนเป็นวาระของพระเจ้าและพระเจ้าจะอวยพรตามวาระเหมือนกับฤดูกาล แต่ขอให้พระพรที่เราได้รับนั้นสมความเป็นจริงทุกประการและเราก็จะ นอนตาหลับ รู้ไหมครับว่าคนเราก่อนจะตายเนี่ยนะ เขาคิดอะไรมากที่สุดนะ เขาจะคิดถึง คนใกล้ชิด บางคน สามีก่อนเขาจะตายเขาจะคิดถึงคนใกล้ชิดก็คือใครครับตอบได้ไหมครับ คือใครครับ
ภรรยา
อันนี้คิดถึงภรรยา เพราะว่าจะสั่งเขาอย่างไรว่าลูกเราเนี่ยเป็นยังไงจะสั่งคนใกล้ชิดคือภรรยาเมื่อภรรยาเสร็จแล้วเนี่ยก็อยากให้ลูกเข้ามาใกล้พอลูกมาใกล้ภรรยามาใกล้เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะตายตาหลับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ อาจารย์เรียนจิตวิทยามาแล้วเขาบอกว่าคนที่จะใกล้ตายเนี่ยเขาจะคิดถึงสารพัดคิดเลยนะ แต่เขาจะคิดถึงคนใกล้ชิดก็คือว่าลูกเมียที่ไม่อยู่ใกล้แต่ถ้าลูกเมียไม่อยู่ใกล้เนี่ยเขาจะตายแต่แล้วตายเนี่ยตาค้างเลยนะ น่ากลัวมากนะเพราะว่าอะไร ถ้าชาวโลกเขาเรียกว่าไปไม่ดี ตามันค้างเนี่ยหมอก็จะต้องพยายามให้ตามันลงนะครับบางคนตาไม่ลงก็ต้องเอาเข็มเย็บให้ตามันลงอีกนะแสดงว่าไปยากมาก โมทนาขอบพระคุณพระเจ้าไอ้เรื่องนั้นไม่ได้สำคัญครับจิตวิญญาณเนี่ยพระเจ้าเนี่ยได้ดูแลเขาแล้ว แต่มนุษย์ในโลกนี้ยังมีความห่วงใยอยู่ ความห่วงใยในโลกนี้เนี่ยมันมีมากนะครับเป็นภาระหนักไม่แปลกครับที่องค์พระเยซูบอกว่าไงบรรดาผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรามนุษย์นี่มันมีภาระหนักจริงๆนะครับ ระวังนะครับกับดักอันนี้ เรารู้ว่ามีภาระหนัก แต่ว่าขอพระเจ้าได้ทรงให้ ภาระหนักในชีวิตเราเนี่ยนะครับที่หนักลงเนี่ยให้มันหมดไปโดยพึ่งพระเจ้า ถ้าไม่พึ่งพระเจ้าอันนี้ภาระมันจะทับถมเราทำให้จิตวิญญาณเราเนี่ยร่อยหรอไป พระเจ้ามองว่าลูกคนนี้นี่นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงพระเจ้าก็เทพระพรมายังคนคนนี้ขอบคุณพระเจ้านี่คือประสบการณ์ ไม่ใช่เฉพาะผู้รับใช้พระเจ้าทุกคนที่อยู่ในพระเจ้าพระเจ้าก็เทพระพรมายังคนคนนั้นที่จดจ่อ เวลาที่เราให้กับพระเจ้าหมายถึงว่าให้ด้วยใจ ถ้าทำตามตารางสอนเนี่ยมันเหมือนกับว่าทำตามสูตรสำเร็จไม่ค่อยดีนะครับต้องทำด้วยใจ ในกิจการบทที่13ข้อที่35ถึง39พระองค์จะไม่ให้องค์บริสุทธิ์ของพระองค์ประสบความเน่าเปื่อยอีกต่อไปเพื่อเป็นแบบอย่างให้มนุษย์นั้นพึ่งในฝ่ายจิตวิญญาณและมีชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ ไม่อยากให้ ชีวิตคริสเตียน ต้องตกอยู่ในฝ่ายเนื้อหนัง ความเน่าเปื่อยหมายถึงฝ่ายเนื้อหนังซึ่งทำให้มนุษย์นั้นขาดการถวายเกียรติแด่พระเจ้า ไม่แปลกครับที่พระคัมภีร์บอกว่าเพราะว่าค่าจ้างของความบาปนั้นนำไปสู่ความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ ไอ้ความเน่าเปื่อยนี้นำไปสู่ความตายขอบคุณพระเจ้า องค์พระเยซูคริสต์ได้ ชิมแห่งความเน่าเปื่อย และความเน่าเปื่อยอันนี้องค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็ได้ชัยชนะบนไม้กางเขนแล้ว เพราะเหนือความตายเหนือเนื้อหนังและในที่สุดแล้วองค์พระเยซูคริสต์ก็เป็นขึ้นในวันที่3เพื่อปรากฏให้เห็นว่าองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นทรงเป็นพระเจ้าที่อมตะไม่ตายอีกต่อไปเพราะพระองค์ไม่ใช่สภาพอยู่ในเนื้อหนังตลอดกาลอย่างมนุษย์ วาระขององค์พระเยซูคริสต์มี3วาระวาระแรกก็คือในสภาพที่เป็นเนื้อหนังอย่างมนุษย์ วาระที่สอง คือ วาระที่ถูกตรึงบนไม้กางเขนคือวาระตาย นะ วาระที่สามคือวาระที่เป็นขึ้น ฉะนั้นขอบคุณพระเจ้าสามวาระนี้พระเจ้าให้เรามีสามวาระเหมือนกับพระองค์อาเมน เราควรภูมิใจนะครับว่าสิ่งที่พระองค์ทำพระองค์ถ่อมใจลงและให้เราปฏิบัติตามเหมือนอย่างพระองค์และเป็นเหมือนอย่างพระองค์ด้วยนี่คือความถ่อมใจที่องค์พระเยซูคริสต์ให้เป็นแบบอย่างกับเรา ในข้อที่44บอกว่าไงครับ ครั้นถึงวันสะบาโตหน้าคนเกือบ สิ้นทั้งเมืองได้ประชุมกันฟังพระคำของพระเจ้าในข้อที่44ในกิจการบทที่13ข้อที่44รู้ไหมว่าการประชุมฟังพระวจนะของพระเจ้านั้นเพื่อให้เขาเนี่ยคนคนนั้นมีชีวิตขึ้นมา คนกลับใจก็เพราะว่าพระคำของพระเจ้าทำให้เขามีชีวิตขึ้นมา